สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋
นี
ว
ว
่ศึกแบบเขาบอกว่าศุกร์หรรษาแบบนี้ เราจะต้องไปไหน
ใช่
ฉันต้องไป ชลบุรีแล้วล่ะ
ไม่เธอต้องไปเลื้อยกับฉันก่อนเธอกับฉันเนี่ยต้องไปเลื้อย
ต้องไป
ไปเลยไปเลย
ด้วยกัน
ระยองชลบุรีไหมแม่
ใช่แล้วฉันจะเลื้อยไปต่อไปโคราชไปประจวบด้วยดีไหมเออ
งั้นก็ไปกันเลยอย่ารอช้านะคะไปเที่ยวกันดีกว่านะคะแล้วก็ไปกินอาหารอร่อยๆด้วยโดยเฉพาะใครที่ชอบอาหารทะเลนะคะจะพาไปเจ้าเก่าเจ้าแก่คุณอยู่คู่ระยองมาอย่างยาวนานค่ะที่หาดสุชาดานั่นเองนะคะไปกับพี่โบแล้วก็พี่ธงธงคุณจะบอกว่าที่นี่เด็ดมากหอยจอบซาซิมิอ่ะคุณโอ้โหเลิศมาก
จ้า อืม ทำเป็นซาซิมิด้วย
หรือว่าหอยตลับผัดโหระพาโอ้โหอร่อยมากหอ้ยเขาเนี่ย
โอ ยตายตายตาย
หวานมากกับร้านเจ๊จิ๋มซีฟู้ดสุดหาดจ้ะ
ใช่ไหม
ก่อนที่จะมาเปิดตรงนี้เราทำประมง พื้นบ้านเราทำประมงพื้นบ้านมาก่อนก็ขายแต่ของสดอย่างเดียว แล้วก็ตอนหลังๆก็เริ่มมาอยากเปิดร้านอาหาร ก็เลยเอามาเปิดตรงนี้รสชาติเราแนวพื้นบ้านค่ะแนวพื้นบ้านรสจะจัดจ้าน ค่ะแล้วก็ของ จะแบบสดใหม่ ไม่มีของที่ไม่สดรับประกันคุณภาพได้เลยค่ะ
ร้านอาหารนี้นะคะเป็นร้านอาหารทะเลพื้นบ้านอีกร้านหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่าขึ้นชื่อเรื่องของสดคุณดู
อืม
คุณเลือกเลยขึ้นมาจากทะเลมาอยู่ในกระมังอย่างนี้คุณ
อืม
ร้านอยู่ใกล้กับหาดสุชาดานั่นเองนะคะถึงแม้ว่าร้านจะไม่ติดทะเลแต่บรรยากาศร้านคือดีมากว้ายตายแล้วตายแล้วเลย
อุ้ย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 นี่หอยอะไรอ่ะ
วินี่ไงพี่โบไปกับพี่ธงไป
นะคะ ใช่โอ้โหไปอย่างเงี้ยเราไม่ชวนดูดิเหล่าขึ้นเต็มโต๊ะขนาดนี้คุณที่นี่อากาศบรรยากาศดีมากลมทะเลพัดแบบว่าสบายๆมีเมนูให้เลือกเยอะมากของส้ดก็มีนะคะ
อุ ย ชนป
จุดเริ่มตู้นของร้านนี้ก็คือเขาทำประมงพื้นบ้านมาก่อนขายอาหารทะเลสดมาก่อนแล้วก็มาเปิดเป็นร้านอาหารเปิดมานาน10 ปีแล้วนะคะคือของทะเลอ่ะอันนี้คือข้อดีคืออะไรรู้ป่ะเขาช่วยประมงพื้นบ้านคุณเป็นประมงที่แบบว่าใน
เออ
เรือเล็กอ่ะ
พื้นที่เนี่ยแหละใช่เพราะฉะนั้นสดมากปูม้านึ่งต้องโดน
ใช่เลยใช่ชาวบ้านหากันเอง
อือหือ
นี่ไงเมื่อกี้เขากินมา
เพราะว่ามีทั้งแบบตัวและแบบถอดเสื้อคือแกะแล้วนั่นเอง
อ๋อ
ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วปลาเก๋าทอดราดพริกนะคะเอ็นหอยจอบซาซิมิคุณกระพงซาซิมิก็มีนะคะ
เนี่ยแพทชอบมากเลย
หัวปลากระพงต้มยำกุ้งแชบ๊วยอบเกลือกุ้งแม่น้ำเผากุ้งราดซอสมะขามข้าวผัดปูก้อนปูก้อนผัดผงกะหรี่หอย
โอ้โหเป็นซาซิมิ
เนี่ย
ตลับผัดโหระพายำปูม้าหมึกต้มน้ำดำหมึกหอยหมึกหอมย่างหอยแมงภู่ทรงเครื่องหอยเชลล์อบเนยกุ้งแช่น้ำปลา
เนี่ยอะไร อะไรกันนี่ อะไรกันนี่ เมนูทั้งหมดนี้สองท่านนั้นได้รับประทานมาหมดแล้วเหรอ
ทั้งหมด
เขากินกันไหวเหรอโบกับพี่ธงเนี่ย
ทั้งหมด แล้วคืออาหารทะเลเนี่ยนะถ้ามันสดนะมันไม่ต้องปรุงเลย
จริงๆใช่มันหวานอร่อย
มันจะแบบ หวานมากมันจะแบบ
เนื้อมันอร่อยโอ้โหกุ้ง
ดูดิดูกุ้งกุ้งคือกุ้ง
โอ้โห
แบบ
กุ้งทะเลกุ้งแม่น้ำ
สดมาก ใครที่เป็น seafood lover แนะนำให้ไปเลยกุ้งปูหอยปลาเขามีหมดเลยนะคะแล้วก็เขาเนี่ย
อืม
create เมนูออกมาปรุงรสชาติเนี่ย
ก้อนปูก้อน
ได้ถึงมากๆอร่อยมากๆที่สำคัญได้เยอะแบบเนี้ยราคาไม่แพงนะ
เหรอ
ไม่แพงเลย
เออ
ใครอยากไปนะคะไปกันได้ร้านอยู่ถนนปากคลองตากวนอำเภอเมืองจังหวัดระยองเปิดทุกวัน9 โมงเช้าถึง4 ทุ่มนี่บูมอะการันตีความอร่อยไม่ได้หรอกต้องไปถาม2คนพี่ธงและพี่โบเป็นไงจ๊ะ
ดีอ่ะ เออ
ที่ทานมาหมดทุกอย่างแล้วนะ ชอบเมนูอะไรมากที่สุด บอกได้เลยนะคะ ต้องยกให้เป็นเมนูปู เพราะว่าปูของเขาอ่ะคือสดและเอาไปได้ไปทำแบบหลากหลายเมนูมาก แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่ประทับใจเลยนะคะ แม่ นี่ หอยตลับ ทานหอยตลับมาก็บ่อยนะ แต่ว่าร้านของแม่หอยตลับคือตัวใหญ่แล้วมันนุ่มแล้วมันเด้งแล้วมันฟิน
ฉันชอบปูผัดผงกะหรี่เพราะอะไรรู้ไหม เพราะนอกจากมันสดแล้วเนี่ย คือผัดผงกะหรี่เนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะผัดได้นะ
ไม่ได้ว่าผัดแล้วจะอร่อย
ใช่ มีความเครื่องแกงเครื่องผงกะหรี่ของเขาอะมันพอดีอ่ะ
โอ
แม่ไป้หาป้ามัยกัน
ย
ได้ไปกันต่อเลย
ป้าไม้นะบุ้มไปด้วยได้ไหมครับ
ได้ไหมลูก
ได้ไหมครับนะ
ป้าใหม่เขาเป็นใครอ่ะลูก
ขอไปหาป้าไม้
ป้าไมเขาอยู่นี่นครชัยศรีนครปฐมเขาก็เป็นร้านอาหารที่บอกเลยว่าขึ้นชื่อมากๆเรื่องของการให้เยอะให้แยะ
ป้าใหม่ อ๋อ อืม
ให้จนแบบอร่อยด้วยจุกด้วยไปดูกันเลยค่ะ
จุกเลยเหรอจุก
ทางร้านก็จะเสิร์ฟความอร่อยอาหารตามสั่งสืบทอดมาจากแม่ค่ะ ก็กินมาตั้งแต่เด็กค่ะ ที่ร้านก็จะเป็นวัตถุดิบสดใหม่วันต่อวันก็จะมีเครื่องดื่มชากาแฟ ฝากร้านด้วยนะคะ ก็ทางร้านอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้ค่ะ
ร้านป้าไมอาหารตามสั่งอยู่ที่นครปฐมค่ะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะสไตล์บ้านๆแต่รสชาติไม่บ้านนะจ๊ะพอรสชาติคือดีมากวัตถุดิบที่ให้อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเลยคือชิ้นอย่างเงี้ยมีทั้งเมนูข้าวก๋วยเตี๋ยวทำสดใหม่จานต่อจาน
อ่า โหครบ
พืชผักสวนครัวก็ปลูกเองรสชาติจัดจ้านไม่หวงเครื่องที่สำคัญคือให้เยอะ
เออนี่ไง
ให้แบบหนึ่งอิ่มอะอย่างเงี้ย
โอ้ให้เยอะ
ไม่ว่าจะเป็นเมื่อกี้ข้าวผัดปลาเค็มข้าวกระเพราหมูกรอบอันนี้
อืม
หมูกรอบคั่วพริกเกลือก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟต้มยำทะเลก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งคืออร่อยทุกเมนูจริงๆนะคะราคาก็ไม่แพงอย่างก๋วยเตี๋ยวก็ชามละ35 บาท
อ่า
ข้าวจานละ40 บาทถ้าอยากเพิ่มไข่ดาวก็อีก10 บาทส่วนเครื่องดื่มก็มีทั้งชาไทยนมชมพูและอเมริกาโน่ค่ะ
อืม
นี่ร้านเปิดทุกวันเลยย่าจ๋าตั้งแต่7 โมงเช้าจนถึงบ่าย3 โมงนะคะพิกัดร้านเนี่ยอยู่ใกล้กับวัดศรีสะทองประมาณ100 เมตรนครชัยศรีค่ะนครปฐม
ย่าไปโคราชกัน
ไปโคราชเลยเหรอ
โอ้โห
เดี๋ยวย่าขับรถไปแล้วเลไปกับย่ามะ
เขาบอกว่า
เออ
ไปโคราชตดดังป้าถึงราชบุรีนะ
จริงตดอีก
ใช่อ่ะ
ตดอีกทีนู่นขึ้นเหนือเลยไปเชียงใหม่ไปปะ
ที
โอ้ นี่คือเป็นแบบว่า อะไรนะคำพูดเล่นสมัยพวกเราแบบวัยรุ่นเด็กๆคือเลสซิ่งเนี่ยไม่ทันไป
วัยเดียวกัน
เจน
ร้านนี้ร้านระเบียงป่าคาเฟ่อยู่ที่อำเภอขามสแกแสง
ไปค่ะ ไปค่ะเจนอัลฟาไปค่ะ
จ้าใช่
ก่อนหน้านี้จะเป็นระเบียงบ้านนะครับเพราะว่าที่นั่งเราจะอยู่ในระเบียงบ้านทั้งหมดเลยนะครับแต่นี้ผมก็มาปรับเปลี่ยนใหม่เพราะว่าผมเป็นคนชอบต้นไม้ชอบสวนชอบปลูกชอบการตกแต่งก็เปลี่ยนใหม่กลายเป็นระเบียงป่าเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวธรรมดาครับบ้านๆอาหารตามสั่งอาหารแนะนำด้วยส้มตำยำลาบอะไรอย่างเงี้ยด้วย ครับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
นี่ร้านระเบียงป่าคาเฟ่ค่ะเป็นร้านอาหารสไตล์บ้านสวนในพื้นที่บ้านโนนเกษตรตำบลเมืองเกษตรนะคะอำเภอขามสแกแสงนครราชสีมาหรือว่าโคราชนี่แหละนะคะเน้นบรรยากาศอบอุ่นเหมือนอยู่ในบ้านท่ามกลางธรรมชาติแบบชายทุ่งเลยเมนูยอดนิยมของร้านนี้เขาต้องมีส้มตำยกครกเลยตำยกครกทะเลและก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่เสิร์ฟในหม้อดินมีให้เลือกทั้งแบบธรรมดาและแบบทะเลก็เลือกเอานะคะคุณเอ๋เจ้าของร้านบอกว่าเริ่มจากเปิดร้านเล็กๆขายก๋วยเตี๋ยวมาก่อนแล้วก็ขายอาหารตามสั่งด้วยปัจจุบันพัฒนาเมนูให้มีหลากหลายมากขึ้นโดยเฉพาะเมนู signature อย่างก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลหม้อดินเนี่ยพี่เขาภูมิใจมากเลยเพราะเขาคิดสูตรขึ้นมาเองแล้วก็ส้มตำยกครกก็เช่นกันที่คนสั่งเยอะเลยคือเขาคิดรูปแบบการเสิร์ฟให้แตกต่างจากตำถาดทั่วไปก็คือเสิร์ฟมาในครกเล็ก
เฮ้ยใช่ใช่ใช่
พร้อมกับสากอุ้ยอย่างเงี้ยเลสซิ่งชอบเพราะมันเหมือนเราได้ตำส้มตำเองไงแล้วก็ยังมีจัดเครื่องเคียงมาแน่นถาดเลยซุปเปอร์ตีนไก่ปลากรอบสามรสแคบหมูไข่ต้มไข่เค็มหมูยอเส้นขนมจีนผักสดส่วนใหญ่มาจากสวนหลังร้านเลยแกปลูกเองเลยนะคะแบบปลอดสารพิษด้วยโซนคาเฟ่ก็จะมีเครื่องดื่มหลายเมนูทั้งกาแฟสดชาไทยแล้วก็น้ำหวานรสต่างๆนะคะร้านระเบียงป่าคาเฟ่อยู่ที่บ้านโนนเกษตรอำเภอ
ใช่ เลิศ
โอ้ย
ขามสแกแสงโคราชจ้าเปิดทุกวัน9โมงเช้าถึง4ทุ่ม
เดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่ง
จ้า
จริงๆอ่ะแพทเพิ่งกลับมาจากที่นี่เลย
เหรอ
Melia Pattaya ค่ะซึ่งจะบอกเลยว่าเพิ่งเปิดได้ไม่นานแต่กระแสตอบรับดี
ค่ะ
อุ้ย
นี่
มากๆนี่ที่นี่นะคะเผอิญนิกกี้ไป
ตึกเขาเก๋นะแม่นะ นิกกี
แพทก็เลย้บอกว่างั้นแพทขอไปตอนที่นิกกี้ไม่ไป ก็คือพอนิกกี้กลับอ่ะแพทก็ไป
ก็เลยไม่ได้ไปด้วยกัน
อันนี้จะเป็นโซนอาหารเช้าซึ่งเขาจะเสิร์ฟ2เวลานะคะย่า Melia Pattaya เนี่ยคุณสามารถไปได้เลยซึ่งเขาจะเป็น Melia Pattaya Hotel และเลบีชคลับคือเป็นร้านอาหารที่อยู่ตรงข้ามกับมีเลียของเขาเลยอยู่ที่ชลบุรีเนี่ยแหละค่ะบริการอย่างบุฟเฟ่อาหารนานาชาติเขาเนี่ยอย่างที่บอกพอเลยประมาณเที่ยงครึ่งไปช่วงประมาณเที่ยงถึงบ่ายเนี่ยเขาจะเสิร์ฟเป็น brunch เขามีการเปลี่ยนอาหารให้นะคะ
ดีอ่ะ
อย่างตอนเช้าเนี่ยอันนี้เข้าไปถึงนี่จะเป็นโถงนะคะที่เข้าไปซึ่งอันนี้คือสระว่ายน้ำที่
โอ้ สวยจังเลยอ่ะ
พอแพทจำได้ว่าแพทลงรูปไปปุ๊บคนถามเลยว่าที่ไหน สระเขาอะอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่า
พี่เล็ก
สระของเขาอะถ่ายรูปสวยทุกมุมส่วนอันเมื่อกี้เป็นสระเด็ก
บรรยากาศโอ้สีสวย ค่ะ
แล้วเขาก็มี kids dome ก็คือมี playground เด็กนิดนึง
ให้เด็กๆได้เล่น
ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นห้องห้องเขามีหลาย type ก็จะเป็นห้องที่เป็น
สวย
connect แบบนี้จะเป็นห้องรับแขก แล้วก็ข้างในเป็นแบบเตียงเดียว
ว้าวสวยจังเลย
king size กับห้อง 2 เตียงนะคะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงคือเป็นแบบห้องมาตรฐานส่วนเลบีชเนี่ยคืออยู่ตรงข้ามมีเลียเลย
อุ้ย
ซึ่งร้านนี้เป็นในเครือเดียวกับมีเลีย
สวย
นี่คือร้านอาหารที่เสิร์ฟอาหารครบทุกสัญชาติ
มันเปิดแผ่นสวย
ซึ่งเวลา2 ทุ่มก็จะมีโชว์กระบองไฟแบบนี้ค่ะ ถามว่าติดหาดไหมคือตรงข้ามอ่ะคือหาดเลย
อ๋อเราก็เดินไปทะเลได้นิดเดียว
นะคะ เดินไปทะเลได้เลยนิกกี้หน้าพริมมากนะคะ
ไม่ใช่กลัว
คือเขากลัว
ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือเขาชอบอ่ะ
ไม่ได้กลัวแต่น่าจะชอบความใกล้ชิดความแบบ
ใกล้ชิด
ความมันความกล้ำกล้าม
ความมันๆของกำกำราม ซึ่งอย่างที่บอกถ้าไปถึงนะคะ เขาไม่ได้มีแค่อาหารสเปน เขามีอาหารไทย มีส้มตำมีไก่ย่าง มีทุกอย่างมีซีฟู้ดค่ะ เครื่องดื่มเบเกอรี่ แล้วก็ต่างๆเนี่ยในราคา 499 บาท เปิดเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์เปิด 6 โมงครึ่งจนถึง 11 โมง วิวดีมาก มีเลีย Pattaya Hotel
แม่น่าไป
แม่ไปอีกได้ไหมครับ
ซึ่งพัทยาก็เหมาะกับแม่
ไปอีกได้เลยค่ะ
เออพอเขาบอกว่าเขาเห็นสไลเดอร์เขาบอกอุ๊ย
เหรอ
ยังไม่ทันได้เล่นเลยลืมใช่ก็ลืม
ไม่แล้วลูกไม่เบื่อพัทยาเลยเหรอลูกย่า
นี่ไง
ไม่เบื่อ
ถาม
ถ้าเบื่องั้นเดี๋ยวช่วงหน้าย่าพาไปเขาใหญ่ได้ไหม
พาไปเขาใหญ่ไปฟินกับร้านอาหารคาเฟ่จุดถ่ายรูปสวยๆย่าก็พาไปเหมือนกัน
ชวนสายกินมาฟินร้านเด็ดกับพวกเรา
ในงานแจ๋วแซ่บเฟอร์ครั้งที่ 4 พฤหัสที่ 7 สิงหาคมนี้เวลา 17 นาฬิกา
ณ M Grand Hall และ M Space The Mall Life Store บางกะปิมากันเยอะๆนะครับ
มากันเยอะๆนะคะ
ตอนนี้คือถ้าเที่ยวใกล้ๆคือไม่ต้องคิดเยอะแป๊บเดียวไปเลยอย่างพัทยาเขาใหญ่ย่านเนี้ย
ค่ะ จริง
ไม่มีเวลาเยอะเราไปได้เลยนะแล้วก็ร้านที่จะพาไปที่เขาใหญ่คือดีมากเบอร์เกอร์นี่คืออยากให้เด็กไปลองชิมเลยอร่อยละมุนทุกร้านเลยทุกชิ้นที่กินเลยนะคะพาไปลาทอสกาและคอปเปียเวลาเราไปเที่ยวที่เนี่ยมันเหมาะกับไปเป็นครอบครัวจริงๆนะคือร้านนี้นะคะอยู่ที่ทอสคานาวัลเล่ค่ะซึ่งเขาขึ้นชื่อเรื่องของบรรยากาศที่นี่ที่ไปมันเหมือนอิตาลีอยู่แล้วแต่จะบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้าพักเราก็ไปเดินเที่ยวเล่นไปช้อปปิ้งไปถ่ายรูปได้นะคือที่นี่ไม่ใช่มีเฉพาะแค่โรงแรมนะคะร้านอาหารคาเฟ่ร้านขนมเยอะมากเลยอย่างที่ย่าไปเนี่ยไปซื้อขนมปัง homemade สุดพรีเมียมเลยของร้านลาทอสกานะคะคือมันอร่อยตรงที่เขาอบออกมาสดๆใหม่ๆเสิร์ฟจากเตาเข้าไปก็หอมแล้วแล้วก็มีให้ชิมหลายแบบมากจนกว่าจะได้รสชาติที่ถูกใจนะคะเราก็ในสุดเราก็เนี่ยยกมาหมดเลยเพราะมันอร่อยทุกชิ้นมันเลือกไม่ได้จริงๆเนี่ย
ถ้าตะกร้าใหญ่กว่านี้ก็เต็ม
พอหลังจากเราได้ขนมกันเรียบร้อยเราไปกาแฟร้านนี้คือดีมากน้องคอปเปียค่ะเป็นแบบคือเขาพิถีพิถันในเรื่องของวัตถุดิบคัดสรรความพรีเมียมพร้อมเสิร์ฟไม่ว่าจะเป็นชากาแฟคือครบเลยมัทฉะอยากให้ไปลองกินอร่อยมากชาไทยกาแฟนะคะแล้วก็มีแบบคือกาแฟเขาจะมีเมนูแปลกๆเยอะมากเลยแล้วยังมีเมนูผลไม้ต่างๆแล้วเบเกอรี่ก็คือดีมากๆเลยนะคะนี่ นี่คือแบบชาไทยอ่ะคือเข้มข้นมากทำใหม่
เดี๋ยว
อะไรอุ้ยดูทำนะ
มือเจ็บเหรอย่ามือเจ็บเหรอ
ไม่ช่วยดูหน้าลูกด้วย
ไม่แล้วจะดูลูกดิ
ปอนเปิด
ลูกทำหน้าแบบละเหี่ยจิตอ่ะคือต้องมานั่งดูหลานจนขำเลยมาดูลุงกับป้าป้อนขนมกันคือเนี่ยคืออร่อยมากเครื่องดื่มของเขาเนี่ยนะมันจะมีความสดชื่นมากอันนี้ชาไทยก็คือมีความเข้มข้นดีทำคล้ายๆกับเหมือนอะไรนะ dirty ใช่แต่มันเป็นชาร้านอยู่ในโครงการพอตโตฟิโนนะคะทอสคานาวัลเล่นครราชสีมาเปิดทุกวัน 11 โมงถึง 2 ทุ่ม
เดี๋ยวจะพาไปกินปลากดคุณ
ปราก
ปรากฏ
ปรากฏว่า
ฏว่าเป็น
ว่าเป็นปลานี่แหละเป็นปลากดจริงๆอยู่ที่คอนบุรีคุณคือมันจะมีอยู่แค่เฉพาะตรงบริเวณธารน้ำที่ไหลออกจากป่าลงสู่เขื่อนลำแชะแล้วตรงนี้จะเจอปลากดคุณปลากดเนี่ยจะชุกชุมมากๆ
แต่ชื่อปรากฏ
ในช่วงฤดูฝน
คุณ ใช่แล้วหากินไม่ง่าย
เนี่ยเขาไปตรงนี้แล้วเห็นไหมเห็นไหมย่าเห็นนะ
เนี่ย
เฮ้ยแต่น้ำแรงๆอย่างนี้คือมันก็อยู่ได้เหรอ
เห็นไหม
เหมือนเป็น feel ปลาคาเวียร์เลยนะ
อยู่ได้คือเหมือน มันเป็นจังหวะที่แบบ
เออนั่นน่ะดิ
ปลาสเตอร์เจียน
ฝูงเขามา
เคยเห็นปรากฏในแบบไอ้นี่ในแม่น้ำ
อย่างเงี้ย มันชื่อปลากดเลยลูก
ปรากฏ
ปรากฏ
เขาเรียกว่าปรากฏ
คือหลานสงสัย
หลานก็ยังคิดว่า
ปรากฏว่าเป็นอะไร
ว่าเป็นอะไรคือจะบอกว่า มันเนี่ยเป็นช่วงที่
นี่ไงนี่ไง
เนี่ยมันจะเป็นตัวแบบอย่างเงี้ยคุณ
อันนี้เหมือนเอาตัวเล็กมาอ๋อ
อันนี้เหมือนเป็นตัวล่อด้วยคุณ
อ๋อเป็นเหยื่อ
คือจะบอกว่า ตรงเนี้ยเป็นบริเวณทานน้ำและเป็นป่าธรรมชาติคุณ
นี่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 
คือจะเป็นน้ำที่ไหลออกจากป่าลงสู่เขื่อนทำให้เหมาะมากๆสำหรับการจับปลากด ปลากดเนี่ยจะชอบมาหากินบริเวณ
เบ็ดง่ายๆ
เออ
ที่น้ำ
เลยนะ
ใช่
ไหลโดยเฉพาะที่
ใช่วิถีชาวบ้านเลย
มันเป็นน้ำที่มันเป็นน้ำใหม่หรือว่าน้ำแดงคล้ายๆกับน้ำป่าแบบนั้นนะคุณ
อ๋อ
แต่คือกรมประมงเนี่ยเขาประกาศนะถ้าใครจะจับปลากดเนี่ยนะคะคือห้ามใช้พวกเบ็ดราวจับ
นี่ไง
อ๋อถึงว่า
ช่วงฤดูวางไข่ก็ไม่ได้หรืออะไรเงี้ย
นี่ปรากฏหน้าตาเป็นอย่างนี้ลูก
ใช่ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือมากๆเลยซึ่งเขาจะใช้แค่เบ็ดมือที่เมื่อกี้
ใช
เนี่ย
ถือ่
แบบโบราณเลยอ่ะ
ไปจับ และที่เห็นดิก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 อะคือจะเป็นลูกอ๊อดไส้เดือนแล้วก็หอยเอาไปเป็นเหยื่อใช่ส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะวางเบ็ดนะคะแล้วก็ช่วงหัวค่ำไปจนถึง3
เอาไปเป็นเหยื่อ
ทุ่มเนี่ยเขาก็จะมาแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ปลาหากิน
ปรากฏแกงหน่อไม้คืออร่อยมาก
คือมันหากินยากอะเข้าใจป่ะคือมัน
อืม
คุณดูแค่วิธีการจับของเขามันก็ยากแล้วอะ
โอ้
แล้วก็มันต้องใช้ความชำนาญและการสังเกตการวางเบ็ด
ต้ม ผัดพริก
ซึ่งราคาที่ชาวบ้านทำได้เนี่ยนะคุณไม่น้อยเลยทีเดียว
โอ้โห
ราคาปลากดเนี่ยค่อนข้างสูง
ค่ะ
กิโลกรัมหนึ่งอะเฉลี่ยเกือบ200 บาทกิโลนะแล้วดูตัวใหญ่อย่างนั้นอะ
โอ้
อืม
ใช่ใช่ ตัวหนึ่งที่ว่าได้แล้วโล
แล้วก็บางวันเนี่ยเวลาจับได้เนี่ยโอ้โห10 กว่าโลเลยนะ
โอ้โหเป็นกอบเป็นกำเลยนะรายได้อ่ะ
ชาวบ้านก็คืออยู่ได้เลยนะใช่ปลากดเนี่ยเป็นปลาเนื้อดีเนื้อนุ่มนะคะแล้วก็เป็นที่นิยมตามท้องตลาดมากๆแต่ว่าหายากนิดหนึ่งนะคะเขาก็จะมาทำเป็นเมนูต้มยำใส่ใบมะขามอ่อนหน่อไม้ดองหรือผัดฉ่าปลากดนั่นเอง
อืม อ่า เอ้ย
แล้ววิธีการเก็บปลากดเขาจะมีความที่แบบว่าชอบน้ำใหม่
ใช
ชอบ่น้ำไหลแรงๆแล้วก็ออกหากินเฉพาะตอนกลางคืน
อืม เอ
ซึ่งแบบมันก็เลยจับยากราคาก็ค่อนข้างสูงโลเกือบ200ตัวหนึ่งกว่า10โลก็ตัว 2,000 นะ
ไม่และอันนี้ธรรมชาติด้วยนะไม่ได้เลี้ยงนะ
ใช่ใช่
ต่อกันที่วัดเก่าเขาน้อยปากน้ำปราณกันค่ะ บอกเลยว่าวิวทิวทัศน์ของหมู่บ้านเนี่ยนะคะ และชุมชนเนี่ยรายล้อมของเขาเนี่ยนะคะ สุดยอดจริงๆค่ะ
เนาะธรรมชาติจัง
นี่เลยวัดเก่าเขาน้อยปากน้ำปราณค่ะ เขาบอกเลยนะว่าวัดดังกล่าวเนี่ยตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขาแบบนี้ค่ะ ติดกับถนนใหญ่นะคะ วิ่งลงชายหาดทะเลปากน้ำปราณนะคะ บริเวณของวัดสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนได้รอบทิศทางสวยงามมากๆ ภายในวัดจะมีอุโบสถที่สวยงามมาก พร้อมด้วยภาพเขียนนะคะ ที่ตั้งเรียงรายบอกถึงอดีตในครั้งพุทธกาลนอกจากนั้นเนี่ยยังมีพระพุทธไสยญาติองค์ใหญ่ในท่านอนค่ะ แต่ละวันเนี่ยจะมีผู้คนมากราบไหว้บูชาขอพรตลอดทั้งวันนะคะ ถัดมาอีกหน่อยเนี่ยก็จะเห็นเป็นเจดีย์สีสองรักค่ะ
อุ้ยสวยจังเลย
ซึ่ง จะที่ชาวบ้านปรานบุรีเนี่ยให้ความศรัทธาเป็นอย่างมากค่ะ พระครูนะคะท่านบอกว่าวัดเนี้ยเก่าแก่มากสร้างมาประมาณ 80 ปีแล้ว พัฒนาจากสำนักสงฆ์ค่ะ จนกลายมาเป็นวัดค่ะ
อืม
ที่นี้เนี่ยยังมีของเก่าแก่อีกมากมายค่ะ ทั้ง เสมาธรรมจักรนะคะ ที่เป็นหินทรายแดง
ของเก่าอ๋อ
ใช่ค่ะ ทางวัดเก็บรักษาไว้อย่างดี และยังมีพระพุทธรูปองค์ดำหรือหลวงพ่อดำค่ะ ทรงรูปลักษณ์มาจากขอมนั่นเองนะคะ แม้จะองค์ใหญ่ไม่มาก แต่ต้องยกหามกันถึง 20 คนนะคะ บอกเลย
อืม
ส่วนใหญ่ชาวบ้านย่านนี้นะคะ มักจะมาขอพรกราบไหว้ แล้วก็เดินลอดใต้ถุนโบสถ์เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตด้วยค่ะ
สวยอ่ะ
เออพี่เคยได้ยินเขาบอกว่าต้องไปพระศักดิ์สิทธิ์ด้วยแล้วสวยด้วยแล้วอยู่
ใช่
ไปกันได้เอาจริงๆก็ยังมีหลายๆวัดที่แบบน่าสนใจแล้วก็น่า
เนาะ
จริงๆอ่ะมีอีกหนึ่งที่อยู่ประจวบ
ไป
อ๋อเหรอ
ก็คือ ไปถึงจะเจอเลยคือพระศิวลี
อืม
พระศิวลีองค์ใหญ่
องค์ใหญ่น่าจะเห็นขับ้รถเจอเลย
มาไปไหว
ตั้งอยู่กลางแจ้ง
ไปกันได้นะคะ วันนี้นะคะอย่าลืมนะคะวันศุกร์ไปเที่ยวกันได้ในหลายๆที่ที่เราแนะนำกันไปไปกินร้านอร่อยๆกันด้วยนะคะเผื่อพวกเราด้วย
ค่ะ
ขอบคุณชุดพิธีกรนะคะ The Parrot Bangkok ค่ะ
วันนี้เราสี่คนลาไปก่อนค่ะ พวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ
ทำไมต้องมางานแจ๋วแซ่บเฟอร์ครั้งที่
เขารวมทุกอย่างมาไว้ตรงนี้
4
ร้านดังๆเยอะมาก น่าทานทุกอย่างเลยค่ะ ราคาจับต้องได้จริงๆ
มาอร่อยกับร้านค้ามากมายที่คัดสรรโดย 3 รายการดังมาฟินกับนักแสดงช่อง 3 ทุกวัน และพิเศษต้อนรับวันแม่กับกิจกรรมและของที่ระลึกสำหรับคุณลูกที่พาแม่มางาน 6-12 สิงหาคมนี้ณ M Grand Hall และ M Space ชั้น G The Mall Life Store บางกะปิ